วังทองหลางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโอ้โหเต้นกันผางแล้วตอนนี้ครับ คดีความคืบหน้าครับ นะครับล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ยได้รับแหล่งข่าวตำรวจบอกว่า อาทิตย์หน้าก็น่าจะมีข่าวดีแล้วฮะ หนึ่งข่าวดีที่ว่าในหนึ่งก็อาจจะมีการออกหมายจับ สองก็ข่าวดีที่ว่านี่ก็อาจจะมีการจับคนร้ายได้ นะผู้เกี่ยวข้องในคดีเสี่ยต้นหรือพิชิตเนี่ยแหล่งข่าวตำรวจเนี่ย รายงานคร่าวๆที่พอเปิดเผยได้ก็อาทิตย์หน้าอาจจะมีการออกหมายจับ อันที่สองก็อาจจะมีการเขาเรียกอะไร จับคนร้าย นะคนร้ายเนี่ยที่เป็นมือปืนเนี่ยมีสองคน นะครับแล้วคนที่เอาปืนมาให้ก็อีกคนนึงเป็นสาม แล้วก็คนจ้างวานฆ่าเนี่ย นะอาจจะมีสองคนหรือกี่คนก็ไม่รู้นะครับ นะฮะคดีเสี่ยต้นเนี่ยตอนนี้ก็ผลงานตำรวจนครบาลเนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเขาก็ได้มีการประชุมกันระหว่างนครบาลกับ <coughs> สืบภาคสี่ ก็คือที่มหาสารคาม นะครับตำรวจมหาสารคามนั้นก็ไม่รู้อีท่าไหนตายผิดธรรมชาติก็ไม่ชันสูตรพลิกศพก็ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูเรื่องระเบียบวินัยนะ แบบนี้เนี่ยถือว่าบกพร่องต่อหน้าที่ไหมปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไหมดูแลตำรวจมหาสารคามด้วย คนตายผิดธรรมชาติตามกฎหมายต้องชันสูตรพลิกศพทำให้ ญาติคนตายก็สูญเสียโอกาสในการค้นหาความจริงเนี่ยควรจะตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยไหม นะครับเพราะคดีแบบนี้มันตั้งแต่สมัยบิ๊กโจ๊กแล้วคดีแอมไซยาไนด์เนี่ยบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าทุกคดีต้องชันสูตรถ้าตายผิดธรรมชาติสมัยบิ๊กโจ๊กอยู่ นะครับตอนแอมไซยาไนด์นะสิบสี่ศพเนี่ยตำรวจหลายโรงพักก็ไม่ชันสูตร ดังนั้นก็ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยตำรวจมหาสารคามหน่อย นะว่าทำผิดวินัยไหมร้ายแรงไหม ทำไมกฎหมายเขาเขียนไว้ชัดตายผิดธรรมชาติก็ต้อง ก็จำเป็นต้องชันสูตร หาสาเหตุการตาย นะจะไปอ้างบอกให้ญาติคนตายเขาบอกว่าเขาไม่สงสัยใคร นะเออไม่ได้ครับ เพราะว่าญาติคนตายเนี่ยอาจจะเอ่อฆ่า ฆ่าผู้ตายหรือฆ่าคนในครอบครัวตายก็ได้ นะเขาจะไปสงสัยยังไงล่ะเพราะถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนฆ่า คนฆ่าคนในครอบครัวตายเขาไปสงสัยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนฆ่าอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะไม่ได้เกี่ยวกับคดีเสี่ยต้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นช่องทางว่าเฮ้ย ถ้าเกิดตำรวจสามารถใช้ดุลพินิจได้ว่าถ้าตายผิดธรรมชาติแล้วก็ถ้าญาติเขาไม่สงสัยก็ไม่ต้องพิสูจน์มันก็ทำให้พยานหลักฐานก็ถูกเผาไปในเตาศพ พอถูกเผาเรียบร้อยไปไง ก็ตายฟรีไปคนร้ายก็ลอยลอยนวลไปต่อไปไม่ก็ฆ่าคนตายไปเรื่อยเพราะมีช่องว่างกฎหมาย เพราะวิธีการสืบสวนของตำรวจไทยมันยังไม่มีมาตรฐานสากลหรือเปล่าฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาการนะครับคือท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ นะกิตรัตน์นะครับหรือบิ๊กต่ายไปดูแลนะครับ ว่าตำรวจที่มหาสารคามเนี่ยเราควรตั้งกรรมการไหมหรือปล่อยตามเลยไปช่วยเหลือพวกเดียวกันไปหรืออย่างนั้น แล้วคนที่เอาศพไปเผาเนี่ย โดยรู้อยู่แล้วว่า นะตายโดยผิดธรรมชาติมันเขียนชัดอยู่แล้วในใบมรณบัตรตายโดยไม่ทราบสาเหตุ นะครับตายโดยไม่ทราบสาเหตุก็กำหนดไว้ในวิอาญาชัดเจน นะว่าหมายถึงตายโดยผิดธรรมชาติแล้วทำไมทำไมไม่ชันสูตรล่ะครับหมอเหมออะไรต่างๆบกพร่องหรือเปล่าไม่น่าปล่อยไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยการตายของนายต้นหรือนายพิชิตเนี่ยมันก็น่าจะเป็นครูใหญ่ เป็นบรรทัดฐานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติปรับปรุงกระบวนการสืบสวนสอบสวน ให้มันดีกว่านี้ไม่ใช่แบบเออพอเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่เขาไม่ติดใจอ่านะเออก็ก็เผาเลยเอาเรียบร้อยเลยทั้งทั้งที่หน้าแม่งก็ดำ อายุก็สี่สี่ร่างกายแข็งแรงล่ำบึกอยู่ดีๆตายไม่ทราบสาเหตุแต่ไม่ผ่าศพ พี่น้องครับ ฝากตำรวจฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับอย่าช่วยเหลือพวกเดียวกันครับทุกวันเนี่ยคนดูถูกตำรวจเยอะ นะดูถูกตำรวจเยอะเพราะมีตำรวจบางคนเนี่ยมันทำงานอะไรต่างๆเนี่ยมันมักง่ายหรือเปล่า นะครับอย่าปล่อยผ่านนะครับ นะเรื่องที่มหาสารคามเนี่ยเผาศพไปเนี่ยแล้วก็ไม่ชันสูตรเนี่ยอย่าปล่อยผ่านนะครับ นะครับคดีแบบนี้ไม่ควรใช้ดุลพินิจตั้งแต่สมัยบิ๊กโจ๊กและคดีแอมไซยาไนด์ นะนะนะครับผมเองเป็นทนายผู้เสียหายทนายน้องอ้อยในคดีแอมไซยาไนด์ นะครับผมเนี่ยเดือดร้อนแทนผู้เสียหายนะครับว่า เขาตายแล้วเนี่ย ถูกวางยาพิษตายเนี่ยครับหรือสงสัยว่ามีแอมมีไซยาไนด์อยู่เนี่ยแต่ไม่ผ่าศพเพราะไม่ผ่าศพเขาก็ไม่มีพยานหลักฐานที่จะไปเอาผิดคนร้ายได้ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะและยิ่งคนร้ายที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยมันเนียนนะเนียนกริบ นะครับเพราะฉะนั้นคดีต้นเนี่ยก็อยากจะ ให้มีการสอบสวนตำรวจมหาสารคาม นะครับฝากฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลตำรวจมหาสารคามด้วย นะเพราะสมัยบิ๊กโจ๊กก็บอกแล้วทุกศพที่มีการตายผิดธรรมชาติต้องชันสูตร นะครับต้องชันสูตรจริงไหมครับพี่น้องประชาชนเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าบางทีคุณอาจจะโดนผัวคุณฆ่าตายโดนเมียคุณฆ่าตายก็ได้ นะโดนพี่น้องญาติพี่น้องฆ่าตายก็ได้เพราะสมัยนี้เมียฆ่าผัวตายก็เยอะ ผัวฆ่าเมียตายก็เยอะ นะครับนะพอตายเสร็จก็เรียกตำรวจมาแล้วก็บอกว่าหนูไม่สงสัยแล้วครับว่าเขาเป็นอะไรตาย นะหรือผมไม่สงสัยว่าเขาเป็นอะไรตายก็กูเป็นคนฆ่ามึงตายเองอ่ะ มันก็เป็นช่องทางก็สบายก็รอดคดีไปเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าตำรวจบางคนเนี่ย ที่ไม่ยอมชันสูตรเนี่ยรับเงินรับทองหรือเปล่า และยิ่งถ้าเกิดคนที่ฆ่าตายเนี่ยคนในครอบครัวเนี่ยเขามีเงินเยอะด้วย พี่น้องคิดยังไงกับพี่เดล่ะ พี่เดมันก็เป็นคนปากอย่างนี้แหละนะพอพูดอะไรแม่งก็จะมีเรื่องมีราวขึ้นมาล่ะพี่เดก็เป็นคนชอบอย่างนี้แหละ พี่น้องคิดยังไงล่ะ เอ่อให้ข้อคิดอย่างนี้ดีไหม ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะอะไรที่มันตายแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรตายมันก็ต้องชันสูตรกฎหมายก็เขียนไว้แล้ว นะเอาเปิดตัวบทให้เขาดูหน่อย อ่า ตัวบทกฎหมายไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก็จะหาว่ากูโง่กูมั่วเปิดมาตราเลยครับเดี๋ยวดูนะ อืม เนี่ย มาตราหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเนี่ย นะครับนะอ่านะ ตายโดยผิดธรรมชาติหมายถึงตายโดยยังมิปรากฏเหตุก็คือตายโดยไม่รู้ว่าเป็นอะไรตายอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดวงเล็บห้าใครอยากหาเพิ่มเติมเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าวิอาญามาตราหนึ่งสี่แปดครับ พอตายโดยผิดธรรมชาติปุ๊บอ่านะก็เป็นกรณีที่ต้องมีการชันสูตรพลิกศพ พนักงานสอบสวนหมอก็ต้องชันสูตรพลิกศพแต่ที่มหาสารคามไม่ชันสูตรพลิกศพ นะ นะโดยอ้างว่าบุคคลในครอบครัวบอกโอ้ยไม่สงสัยหรอกฉันไม่สงสัยหรอกว่าเขาเป็นอะไรตายอืมอ่าเผาเลยเผาเลยจ้า นะครับนะฮะ แล้วก็ไปดูมาตรานะครับไปดูมาตรานะครับอืมเราให้ดูนะครับ มาตราร้อยห้าสิบทวิอืมนะมาตราร้อยห้าสิบทวิเขาเขาว่ายังไงล่ะอ่าเดี๋ยวพี่เดให้ดูนะ เขาบอกใครก็แล้วแต่ไปกระทำการไปกระทำการใดๆอ่าแก่ศพอ่าใครแล้วแต่นะไปกระทำการใดๆแก่ศพนะฮะ นะครับก่อนที่จะชันสูตรพลิกศพ นะครับอ่านะฮะ นะครับ อ่าในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป นะครับจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีครับ จำคุกหกเดือนถึงสองปีครับและถ้าเกิดไอการที่ ไปเผาศพหรือไปกระทำการใดๆแก่ศพเนี่ยก่อนชันสูตรพลิกศพเสร็จเนี่ยทำไปโดยทุจริตหรืออำพรางคดีครับรับโทษสองเท่าครับ จากหกเดือนก็เพิ่มเป็นหนึ่งปีจากสองปีก็เป็นสี่ปีคือติดคุกสูงสุดสี่ปีครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบทวิครับ หนึ่งร้อยห้าสิบทวิใครเอาศพไปเผาไปอะไรต่างๆสมมุตินะนี่เป็นเรื่องสมมุติผมไม่ได้พูดถึงคดีอะไรนะ อันนี้ก็ให้ความรู้นะครับเวลาญาติเราตายผัวเราตายเมียเราตายเนี่ย ใครรีบเอาศพไปเผานะทำลายหลักฐานเนี่ยครับติดคุกสี่ปีนะครับฝากตำรวจมหาสารคามเลยนะดูแลด้วย แล้วก็ตำรวจโรงพักไหนนะครับ นะพอมีการตายผิดธรรมชาติแล้วแล้วก็แล้วก็ไม่ชันสูตรนะครับก็ติดคุกครับหนึ่งห้าเจ็ดครับ มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดอ่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อ่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหนึ่งห้าเจ็ดนะจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีเพราะฉะนั้นฝากดูแลตำรวจมหาสารคามด้วยว่า ควรจะตั้งกรรมการสอบสวน นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะทำงานแบบ มักง่ายไม่ได้ นะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะ นะตำรวจเนี่ยจะต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนนะตำรวจไม่ใช่ทำผิดกฎหมายเสียเองจริงไหมครับพี่น้องครับ นะถ้าใครเห็นด้วยก็กดไลค์กดแชร์ไม่ใช่นั่งดูกันตาใสอะไรต่างๆเลยนะกดไลค์กดแชร์กันไปพี่เดชจะได้มาจัดรายการบ่อยๆนะฮะ อ่านะฮะ นะครับเพราะนั้นก็ใครดูรายการพี่เดไว้ก็จำไว้ นะเพราะพี่เดก็ให้ความรู้ทุกวันนะตังก็ไม่เก็บ นะครับเราก็เป็นผู้บรรยายกฎหมายอยู่แล้ว เป็นทนายความมากับปีนี้ก็เท่าไหร่สามสิบแปด สามสิบเก้าปีแล้วหกสิบเอ็ดแล้วก็อยากจะเลิกว่าความแล้วเนี่ยนะ นะเป็นหัวหน้าสำนักงานอย่างเดียวดีกว่านะครับนะ จัดไปครับนะเรื่องแรกนะอืมเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรครับอืม มีอะไรที่น่าสนใจครับ